เรามีคำถามที่บอกว่าความเชื่อยอดฮิตที่หลายคนแบบอาจจะเข้าใจผิดเรื่องความสูงจริงหรือไม่ประมาณนี้คุณหมอเดี๋ยวคุณหมอต้องช่วยหนูแหละ
ได้ครับ
เพราะว่าตัวโบเองเนี่ยบางครั้งโบยังบอกไม่จริงหรอกแบบเนี้ยแต่แบบคำตอบมันไม่ใช่ คุณพ่อคุณแม่คะ เรามาฟังไปพร้อมกันมีคำถามอะไรพิมพ์ขึ้นมารัวๆเลยค่ะวันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายถามได้ถามเลยค่ะ คำถามแรกมาเลยค่ะ เขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เตี้ย เท่ากับว่าลูกเราเนี่ยหมดโอกาสสูงจริงหรือไม่คะคุณหมอ
ไม่จริงครับ ไม่จริงครับ
ไม่จริง
ไม่จริง เพราะว่าอย่างที่บอกว่า
เพราะอะไรคะคุณหมอคะ
เพราะว่า
ค่ะ
ปัจจัยทางกรรมพันธุ์ก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง นะครับ อย่างที่เราเกริ่นตั้งแต่แรกแล้วบางทีคุณพ่อคุณแม่เตี้ยลูกสูงก็มีบางทีคุณพ่อคุณแม่ลูกสูงลูกเตี้ยก็มี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
บางทีอาจจะได้กรรมพันธุ์จากคุณปู่คุณย่าก็ได้หรือจากคุณทวดก็ได้ ซึ่งเกิดไม่ทันแล้ว
ค่ะ
นะครับหรือว่าบางทีเนี่ย
<laughs>
พันธุกรรมเนี่ยมันมีการพัฒนาการได้นะครับ
อื
พันธุกรรมมันต้องมีการพัฒนาการเพื่อการดำรงชีวิต
ม ค่ะ
ของสิ่งมีชีวิต
ค่ะ
มนุษย์เราก็จะต้องมีพัฒนาการที่จะต้องปรับปรุงพันธุกรรมขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พันธุกรรมของพ่อแม่ที่บอกว่าเตี้ยเนี่ย จะทำให้ลูกหมดโอกาสสูงอันนี้ไม่ใช่แน่นอน
อ๋อเห็นไหม หลายๆครั้งที่เราฟัง เวลาคนที่มีลูกปั๊บเราจะบอกว่าหน้าไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่แต่หน้าไปเหมือนปู่ย่าตายายอย่างนี้ก็ใช่ใช่ไหมคะ
ก็ทำนองนั้น
<laughs>
ก็พอได้ครับ
ค่ะแสดงว่าข้อนี้ไม่จริงนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาถ้าคุณพ่อคุณแม่เตี้ยโอกาสในการเพิ่มความสูงให้กับน้องๆยังมีอยู่นั่นเองค่ะ ไปต่อกันข้อที่2กระดูกปิดเท่ากับน้องเนี่ยจะไม่สูงขึ้นอีกแล้ว 100% เลยเหรอคะคุณหมอ
ต้องบอกว่าคำว่ากระดูกปิดมันคืออะไรก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าคำว่ากระดูกปิดอันนี้เนี่ยมาจากการที่เราไปฟิล์มกระดูกข้อมือแล้วคุณหมอมองไม่เห็น growth plate แล้วบอกว่ากระดูกปิด
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่จริง
ค่ะ อ๋อไม่จริง
เพราะว่าฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่า
ค่ะ
growth plate ยังมีเหลือหรือไม่มีเหลือครับ
อืม
มันเป็นแค่เครื่องมือที่เอามา ช่วยพิจารณา ไม่ใช่เครื่องมือไข
ค่ะ
บางทีเราไป
ค่ะ
เราติดอย่างที่ผมบอกเราติดว่าเราไปหาหมอเพราะเราเป็นโรคถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
เรามีความรู้โอ้ทุกคนรู้หมดว่าเวลาไปหาหมอคุณหมอจะทำอะไรบ้างหนึ่งคุณหมอต้องซักประวัติ
อืม
สองคุณหมอต้องตรวจ
ค่ะ
3คุณหมอต้องตรวจพิเศษ
ค่ะ
4คุณหมอจะต้องวินิจฉัยแล้วให้การรักษาอ้ออันนี้เป็นแบบ
ค่ะ อา
คนไปหาหมอต้องมาแบบนี้เลยแน่นอน
ใช่ค่ะ
คนก็เลยเข้าใจว่าเวลาที่ไปหาหมอเรื่องลูกไม่สูงเนี่ย จะเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งพอไปโรงพยาบาลแล้วมันก็ต้องเป็นแบบนี้ครับเพราะว่ามันเป็น
อ้อ
process ของการรักษา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการฟิล์มกระดูกข้อมือมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นการที่ให้คุณหมอเนี่ย ให้ข้อมูลเพิ่มขึ้นได้ แต่
ค่ะ
ไม่เหมือนกับว่าเราไปล้มมาแล้ว คุณหมอฟิล์มกระดูก เพื่อดูว่ากระดูกมันหักกระดูกมันร้าวหรือกระดูกไม่หัก
อืม
มันคนละแบบกันนะครับ
ค่ะ
มันคนละแบบกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
คำว่ากระดูกปิดความหมายเนี่ยมักจะได้เวลาที่เราไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลแล้วไปฟิล์มแล้วคุณหมอบอกกระดูกปิดแล้ว
อืม
แต่จริงๆเนี่ยเครื่องมือที่จะตรวจ epiphyseal plate หรือ growth plate มันไม่มีนะครับเพราะเนื่องจากมันไม่ใช่เป็นโรค
ค่ะ
ก็เลยไม่มีใครคิดเครื่องมือขึ้นมาเพราะคิดเครื่องมือขึ้นมาก็ไม่มีใครใช้เพราะมันไม่ได้เป็นโรค
อา ค่ะ
<chuckles> เพราะฉะนั้นเนี่ย
เห็นไหม
ถ้าบอกว่ากระดูกปิดจากการที่เราฟิล์มมาไงแล้วจะไม่สูงอีก
ค่ะ
100% อันนี้ผิดแน่นอน แต่ถ้าถามว่า
ผิดนะคะ
แต่ถ้าถามว่าถ้า ตรวจ ถึงที่สุดแล้ว ไม่พบเซลล์ epiphyseal plate หรือไม่พบเซลล์
ค่ะ
growth plate อีกเลย นะครับซึ่งวิธีตรวจนี้ยังไม่มีในโลก
ค่ะ อา
แต่ถ้ามีวิธีนี้ ไม่สูงขึ้นแล้วครับ
ค่ะ ก็ยังไม่มีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนทั้งหมดเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อ
เนื่องจากมันไม่ใช่โรคไงครับมันเลยไม่มีข้อบ่งชี้
ค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะข้อนี้ถือว่าไม่จริงค่ะ เราไปต่อข้อต่อไป อันนี้โบสงสัยเหมือนกันเลยคุณหมอ คนเรามีส่วนสูงที่ซ่อนอยู่ จริงหรือไม่คะเขาบอกว่าประมาณ 1-2 เซนติเมตรจริงเหรอคะ
จริงครับ อันนี้จริงแน่นอนเลย
ว้าว
เอาง่ายๆเลย
ยังไงอะคะเพราะอะไรเอ่ย
เอาง่ายๆเลย เวลาอย่างที่เราไป
ค่ะ
ถ่ายรูปทำบัตรประชาชน มันมีหมายเลขอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะก็จะอยู่ก็จะประมาณเนี้ย
อา อา
ค่ะ
เรายืดหน่อย
ยืดตัว
อา ตัวเลขมันก็จะขึ้นหน่อยมันก็ติดอยู่ในบัตรเรา
โอ้หนูสูงขึ้นเลย <laughs>
ก็เท่หน่อยนะเออในบัตรเราสูงตั้ง170แต่ทุกวันที่เราไม่ได้ถ่ายรูปนั้นเนี่ยเราอยู่ที่168เพราะเราไม่เคยยืนตัวตรงอย่างนั้นได้ตลอดเวลาไงครับ
อ๋อแล้วมันเกิด ค่ะ เพราะอะไรคะ อ๋อมันคือการยืดเหยียดเหรอคะ
มันคือ posture มันคือลักษณะโครงสร้างมันคือบุคลิกภาพของเรา
อ
เหมือนอย่างเช่นื
ม
เราอยากจะเป็นนางสาวไทยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าอยู่ๆขึ้นไปเดินประกวดอย่างเดียวไม่ได้นะครับเห็นไหมเขาต้องยืนตัวตรงนะครับมีบุคลิกที่ดีก็จะดูสูงสง่า
ค่ะ <chuckles> อ๋อค่ะ
นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเป็นเด็กเนิร์ดหน่อยอะเดินตัวงอๆก้มๆก้มๆเดินปื๊ดๆๆๆไป มันก็จะดูเตี้ยหน่อย
<laughs> เห็นไหม
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย
คุณหมอพูดเห็นภาพเลย
มันก็จะมีกระดูกสันหลังของเด็กเนี่ยนะครับ มันไม่ตรงทุกคนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันอาจจะมีโค้งบ้างนะครับแต่ไม่เรียกว่ากระดูกคดนะครับกระดูกคดอย่างนั้นน่ะอาจจะเป็นโรคอย่างเช่นเป็นตัว
ค่ะ
S อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องรักษา
ค่ะ
แต่โดยทั่วๆไปเนี่ยมันอาจจะมีโค้งหน่อย โค้งไปด้านข้างโค้งไปด้านหน้าเช่นหลังค่อมนะครับประมาณอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ
เนื่องจากว่า
อา
เราเนี่ยไม่สามารถจัดโครงสร้างของเราได้ดีพอ
อ
ทำให้คืวามสูงของเราเสียไปนะครับ
ม
นึกออกไหมครับเวลาที่
ค่ะ ค่ะ
มันโค้งหน่อยเนี่ยมันก็หายไปแล้ว
อืม
ถ้าเราดัดให้มันตรงอะ
ค่ะ
มันก็จะได้มา
อืมก็จะขึ้น
ใช่ทั้งๆที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่ปรับโครงสร้างเฉยๆ
อ๋อ
กระดูกไม่ได้โตขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
อา
แสดงว่ามันมีแฝงอยู่ในตัวเราจริงๆค่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องบุคลิกภาพเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญจริงๆค่ะหนูโตมาขนาดนี้หนูพูดคำนี้ได้เลย
ก็คือความสูงที่ซ่อนอยู่ ใช่ครับ
<chuckles> ค่ะเอาละค่ะเรื่องนี้คือเรื่องจริง เราไปต่อกันที่ข้อต่อไปอันนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ถามเยอะมากแล้วก็เป็นข้อสงสัยหนักมากการฉีดตัว Growth Hormone เข้าไปโดยตรงช่วยให้สูงขึ้นได้จริงไหมคะ
ต้องบอกว่า Growth Hormone เนี่ยเป็นฮอร์โมนสำคัญที่จะกระตุ้นทำให้ตัว Growth Plate เนี่ยมันแบ่งตัวเพิ่ม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้
อ๋อ
Growth Hormone ปริมาณเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ Growth Plate มันน่าจะใช้คำว่าน่าจะนะครับแบ่งตัวมากกว่าปกติ
ค่ะ
นะฮะแต่การฉีด Growth Hormone มันมีผลเสียกว่า เยอะมากเลยครับ
อืม
โรคของการที่เรามี
ค่ะ
Growth Hormone เยอะไปเนี่ยมันจะทำให้อวัยวะทุกอย่างเนี่ย ทั้งกระดูกทั้งกล้ามเนื้อหัวใจตับไตเนี่ยมันโตเร็วผิดปกติ
อ๋อ
เหมือนเราไปกระตุ้นให้มันโตเร็วๆอะครับ
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่า พวกเนี้ย มันโตเร็วโดยที่มันอาจจะได้สารอาหารไม่เพียงพองั้นสรุปสุดท้ายมันจะไม่แข็งแรง งั้น
ค่ะ
เราพบว่าคนที่เป็นโรค Growth Hormone เยอะๆก็คือเหมือนเราฉีด
ค่ะ
Growth Hormone เนี่ยนะครับ อนุมานกันประมาณนั้นเนี่ย เขาก็จะ
อืม
ตัวสูงจริง นะครับแต่ว่ากระดูกเขาจะผุเร็ว
ค่ะ
เขาจะมีโรค้
โอ
กล้ามเนื้อหัวใจตาย เร็ว
ค่ะ
อวัยวะทุกอย่างจะเสื่อมเร็วอายุจะสั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย้
โอ
มันมีผลเสียเยอะ ถ้าเทียบกับว่าเราอยากสูงขึ้นมาแล้วเราไปฉีดอันเนี้ยมันถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรครับ
ค่ะ อุ๊ย <chuckles> พอฟังแบบนี้
งั้นไม่ใช่จริงหรือไม่จริงก็คือห้ามทำ
คุณพ่อคุณแม่ <chuckles> เอาอันนี้อันแบบ เอาไว้แบบว่าพิจารณานิดนึงดีกว่านะประมาณนี้นะคะ
คือ อันนี้เนี่ยอาจจะต้องให้คุณหมอเขาตรวจก่อนครับ
ว่าควรหรือไม่ควร
ให้เขาตรวจดูว่าลูกของเราเนี่ย
ค่ะ
มีภาวะขาด Growth Hormone จริงๆคุณหมอเขาจะ
เออ ค่ะ
แนะนำให้ฉีดแน่นอนครับ
อืม ต้องไปแบบว่าทำการตรวจก่อนเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเวลาฉีดเข้าไปแล้วทำการแก้ไขยากมากเพราะว่ามันคือตัวที่เข้าไปทำลายกระดูกของเราเลยนั่นเองค่ะยังไงก็ลองฟังไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะคะเพิ่มเติมไปที่ข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะ
อย่าไปหาฉีดเอง
อันนี้ค่ะคุณหมอเขาบอกว่าเมื่ออายุถึง18ปีโอกาสที่ความสูงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะๆเป็นไปไม่ได้แล้วจริงเหรอคะ ถ้าอายุแบบ
จริงครับ จริงครับ
เจ้า อ๋อเหรอขนาดนั้นเลย
ก็ถ้าเราดูจากกราฟตอนแรกเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วล่ะ
ค่ะ
ว่า เด็กจะหยุดสูงเนี่ยอยู่ที่อายุประมาณผู้หญิง18ผู้ชายประมาณ20นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะสูงเยอะๆเนี่ยไม่มีแล้วครับ
โอ
อาจจะสูงได้นิดหน่อย
้
เซน2 เซนประมาณนั้น3เซนเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าประมาณ20ปีเป็นต้นไปเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็โอกาสก็จะน้อยไปอย่างที่ผมบอกว่า มันเราบอกไม่ได้เราบอกแค่อายุอย่างเดียวไม่ได้ครับ
ก็ยิ่งต่ำลงไปเลย
คงจะต้องมาดูหลายๆอย่างว่ามันยังมีช่องทางตรงไหนเสริมได้บ้างหรือเปล่านั่นเป็นแล้วแต่คนมากกว่า
อ๋อ อืม เท่ากับว่าความสูงนี่ควรต้องมาให้เร็ว
แต่ว่า จะสูงขึ้นเยอะๆเลยเนี่ย4-5เซนเลยเนี่ยไม่มีแล้วครับถ้ามีก็หลอกกันแล้วครับ
ค่ะ อ๋อนะคะอันนี้เท่ากับว่าถ้าจะเพิ่มโอกาสในความสูงเนี่ยต้องเรีบเร่งรีบตัวเองนิดหนึ่ง <chuckles>
คือจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าเด็กเนี่ยโตมาเรื่อยๆไงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ลูกเราสูงเนี่ยเราต้องดูแลตั้งแต่เด็กนะครับ
ค่ะ อ้อเห็นไหม
ต้องดูแลตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะช่วงไหนเป็นช่วงที่สำคัญ
พอ ค่ะ
ก็คือต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เป็นช่วง
อืม
Growth Spurt เพราะช่วงนั้นเขาจะสูงเร็วถูกไหมครับถ้าสูงเร็วแล้วเราทำให้เขาสูงได้เร็วได้เต็มประสิทธิภาพตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้ความสูง
ค่ะ อา อืม
แต่ถ้าช่วงนั้นเราเกิด
ต้องช่วยบูสต์หน่อย
ละเลยไปหรือมันผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่กลับมาแล้ว กระตุ้นยังไงก็ไม่ไปแล้ว
ค่ะ โอ้ <tsk> เด็กวัยนี้ยังถือว่าโชคดี
ต้องวางแผนครับ ต้องวางแผน
ค่ะต้องรีบวางแผนนะคุณพ่อคุณแม่ขาเห็นไหมเป็นโชคดีด้วยได้มาเจอกับนะคะ คุณหมอของเราแล้วก็ได้รับความรู้เพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้อต่อไปค่ะ อันนี้คุณหมอตอบไปแล้วเมื่อกี้สักครู่นี้ดื่มนมแทนน้ำแล้วจะสูงจริงหรือเปล่าคะ <chuckles>
ก็มีโอกาสสูงครับมีโอกาสสูงมากกว่าดื่มน้อย แต่ว่าถามว่าดื่มนมเยอะๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าในนมมีโปรตีนกับแคลเซียมไงครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมมุติเราได้โปรตีนจากที่อื่นเราก็อาจจะไม่ต้องดื่มนมแทนน้ำก็ได้ครับเพราะเด็กอาจจะเบื่อก็ได้
อืม
หรือว่าเราอาจจะได้สารอาหารอย่างอื่นที่มากเกินไป
ค่ะ
ไม่ครบ5หมู่
ค่ะ ต
มันจะได้อย่างอื่นเยอะ เพราะจริงๆแล้วเราอยากได้โปรตีนถูกไหมครับ
อื ม
แต่ในนมมันมีอย่างอื่นด้วย
ค่ะ อา ประมาณนี้
เพราะฉะนั้น ก็ต้องทานให้มันทุกอย่างให้มันอยู่ ในสมดุลมากกว่า
ในปริมาณที่เพียงพอต่อที่ร่างกายควรรับ
ไม่ใช่อะไรมาก ใช่ครับ
ค่ะไปที่ข้อต่อไปกันค่ะ จริงหรือไม่คะที่เขาบอกว่าเด็กแพ้นมวัวกินนมวัวไม่ได้ ถ้าโตมาน้องเตี้ยแน่ๆเลย
อันนี้ก็ไม่จริงอะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่านมก็จะมีแค่โปรตีนกับแคลเซียมเป็นหลัก
เออ
ถ้าเด็กแพ้นมวัวกินนมวัวไม่ได้ก็หาโปรตีนจากแหล่งอื่นได้หาแคลเซียมจากแหล่งอื่นได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเผื่อใครแบบไปรู้ข้อมูลมาผิดๆอะไรประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้ก็เยอะเหมือนกันที่น้องๆพอคลอดออกมาแล้วสักพักแบบแพ้นมวัวกินนมวัวไม่ได้คุณแม่ไม่ต้องกลัวนะคะ <chuckles> คุณหมอบอกแล้วไม่จริง ไปข้อต่อไปกันค่ะ จริงหรือไม่ อยากสูงแค่กินโปรตีนเยอะๆก็พออาหารหมู่อื่นไม่ต้องกินก็ได้จริงเหรอคะ
อันนี้ก็ไม่จริงครับ
นั่นน่ะสิ <chuckles>
คือ คือ คือเราก็ต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่ตามหลักอะนะครับ เพียงแต่ว่า
ค่ะ
แต่ละอย่างก็ต้องกินให้มันเพียงพอบางคนบอกกินครบ5หมู่ก็จริงฉันกินแล้วล่ะวันนี้ผักเขียวกินวิตามินซีกินอะไรครบแล้วแต่ว่ากินอย่างละนิดเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็ไม่พอนะครับมันครบแต่มันไม่พอ
อา
มันต้องทั้งครบด้วยทั้งพอด้วยนะครับแต่ว่า
มันไม่พอ ค่ะ
ตัวสำคัญจริงๆที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตก็คือโปรตีนครับ
ค่ะแล้วกลุ่มพวกแบบผักใบคงใบเขียวไม่ช่วยให้สูง
พวกเนี้ยมันจะมี
เหลือ
พวกนี้มันจะเป็นส่วนประกอบครับ นึกออกไหมครับเหมือน
ค่ะ
กับว่ารถยนต์เนี่ย มันจะวิ่งได้เครื่องยนต์มันต้องมีลูกสูบที่แข็งแรงถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือโปรตีน ไอ้ส่วนผักผลไม้วิตามินเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนน้ำมันเครื่องหล่อลื่น
อา อา
ทำให้เครื่องยนต์มันทำงานดีถ้าไม่มีน้ำมันหล่อลื่นเลยเครื่องก็ไหม้
เป็นพลังขับเคลื่อน
ไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะอาเห็นไหมอะ
อือฮึมันเป็นตัว catalyst มากกว่าครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ การกิน Colostrum ค่ะหรือว่าตัวนมน้ำเหลืองช่วยให้สูงได้จริงเหรอคะ
Colostrum มันเป็นน้ำนมที่มีในช่วงที่คุณแม่หลังคลอด นะครับช่วงหลังคลอด
อ๋อค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ยน้ำนมจะออกมาเป็นสีเหลืองๆนะครับ
อา
ยังไม่เป็นสีขาวนะครับอันนั้นเขาเรียก
ค่ะ
Colostrum Colostrum จริงๆนะในทางการแพทย์ถือว่าในนั้นเนี่ยจะมี
อืม
พวกภูมิคุ้มกัน นะครับ
อาเป็นภูมิคุ้มกัน
เป็นภูมิคุ้มกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
ค่ะ
Colostrum มันมีอยู่แค่ช่วงสั้นๆนะครับ มันคง
อา
ไม่ได้ถึงกับทำให้สูงได้หรือสูงไม่ได้เพราะว่ามันอีกยาวนานกว่าเด็กตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ18ปี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่จริงครับ
มันก็จะได้เพียงแค่ช่วงแรกๆเท่านั้น
ใช่ๆงั้นในเมนนั้นมันจะเป็นพวกภูมิคุ้มกันมากกว่าครับ
ค่ะอันนี้ถือว่าไม่จริง ค่ะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับลูกแล้วก็เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวแต่ว่าไม่สามารถเป็นระยะยาวที่จะเพิ่มโอกาสสูงให้กับน้องๆได้
ครับ
ไปต่อข้อต่อไป อันนี้จริงหรือเปล่าเพราะหนูกินเยอะมากเหมือนกัน
อืม
ดื่มน้ำอัดลมมากๆทำให้เตี้ย <laughs>
อันนี้จริงๆ <chuckles> อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่จริงอะนะครับ
อ๋อ
ในน้ำอัดลมมันก็มีแค่แคลเซียมคาร์บอเนตแค่นั้นเองนะครับมันไม่มีอะไรครับ
เอามือทาบปก อาค่ะ
มันอาจจะรบกวนการดูดซึมของสารอาหารอันนั้นเป็นได้นะครับ
อ๋อ
ถ้าได้พูดในแง่นั้นนะครับแต่ถ้าในแง่ของเอฟเฟกต์โดยตรงเนี่ยมันไม่มีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เอฟเฟกต์โดยอ้อมอาจจะมีบ้าง
ก็ กินปริมาณที่น้อยนิดหนึ่ง
อือฮึพอประมาณครับ
บอกตัวเองนะคะ <laughs> แต่จริงๆแล้วเด็กๆก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องน้ำอัดลมด้วยนะคะประมาณนี้
ใช่
เดี๋ยวเราไปต่อข้อต่อไปกันค่ะนี่เป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยนะคะใช่ การวิ่งเล่นหน้าบ้านไม่ใช่การออกกำลังกาย ที่ช่วยให้เด็กสูงขึ้นจริงหรือคะ
ไม่ ไม่ใช่การออกกำลังกายใช่การออกกำลังกายที่ทำให้สูงนะครับ
เป็นการออกกำลังกายเหรอคะ
เป็นการออกกำลังกายที่ทำให้สูงต้องบอกว่า เวลาที่เรามามุ่งเน้นเรื่องสูงเนี่ยนะครับอย่างที่เราบอกว่ามี 2ทฤษฎีมีแรงกระแทกมีแรงดึงอะไรประมาณนั้นนะครับอันนั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
การวิ่งออกกำลังกายมันก็เป็นแรงกระแทกนะครับ
ค่ะ
แต่ปัจจัยที่2เนี่ยของการวิ่งออกกำลังกายก็คือว่าร่างกายเนี่ยมันจะมี
อ๋อ
Aerobic Exercise มันจะมีการใช้พลังงานมีการเผาผลาญพลังงานมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งที่ทุกคนจะต้องมี เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตเพื่อให้มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีโอกาสที่จะสูงด้วยครับ
อืม แล้วจริงเหรอคะที่เขาบอกว่าต้องประมาณ1ชั่วโมงเป็นต้นไป
เอ่อ
ถึงจะช่วยได้
จริงๆแล้วโดยทฤษฎีเนี่ยแอโรบิกมันก็คือถ้าอัตราการเต้นของหัวใจมันเกินมาตรฐานนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาแค่20นาทีขึ้นไปมันก็ได้
ค่ะ
exercise แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเอาภาพรวมๆเราไม่รู้ว่ามันจะ เกินมาตรฐานกี่เปอร์เซ็นต์ตอนไหน ก็ประมาณการก็ได้ครับ
<chuckles> แต่หนูว่าเวลาน้องๆเขาวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านน่ะเกิน1ชั่วโมงอยู่แล้วล่ะค่ะแม่ไม่เรียกไม่เข้าบ้าน <laughs> ประมาณนี้
ก็ดีครับช่วยให้สูงได้ครับ
ไปที่ข้อต่อไป ไปที่ข้อต่อไปค่ะ จริงหรือเปล่าคะคุณหมอคะการออกกำลังกายให้สูงเขาบอกว่าต้องออกนานๆยิ่งนานยิ่งดีเพราะเมื่อกี้หนูว่า1ชั่วโมงก็เหนื่อยแล้วนะ
อันนี้อาจจะ
นี่ต้องออกนานขนาดไหน
ไม่อันนี้ไม่ถ้าเกี่ยวกับความสูงนะครับไม่เกี่ยวครับ
ค่ะไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ครับไม่เกี่ยวครับความสูงไม่เกี่ยวครับแต่ว่าเรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความอดทนของกล้ามเนื้ออันนั้นเกี่ยวแต่ถ้าความสูงไม่เกี่ยวครับ
อา ค่ะ อา มันก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างตัวกล้ามเนื้อต่างๆให้กับน้องๆดีเพิ่มขึ้น
หัวใจ ระบบไหลเวียนของเลือดระบบฮอร์โมนอะไรประมาณนั้น
อา ค่ะคือการออกกำลังกายคือดีหมดนะคะจริงๆแล้วค่ะ
ใช่ครับ
มาที่ข้ออันนี้เมื่อกี้คุณหมอพูดไปแล้วเหมือนกันอันนี้ก็ เขาบอกว่าการโหนบาร์เป็นวิธีออกกำลังกายที่ช่วยเพิ่มความสูงได้ดีที่สุดจริงหรือไม่
ไม่จริงครับเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้คำกล่าวพวกนี้เนี่ยเขาไปคิดว่าการโหนบาร์เป็นการออกกำลังกายแบบแรงดึง
<chuckles> คุณหมอตอบเร็ว อ๋อ
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะทำให้สูง แต่ว่าการโหนบาร์มันไม่ใช่การออกกำลังกายแบบแรงดึงครับมันเป็นการเข้าใจผิด
ค่ะ อืม
มันก็เลยคงไม่ได้ทำให้สูงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เด็กโหนบาร์ในท่านี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าดีนะครับ
อา
เพราะว่าการโหนบาร์ในท่านี้เนี่ยที่เห็นใช่ไหมครับเขาห้อยแขนยืดลงมาตรงนะครับแล้วก็ยกขาขึ้นจากพื้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้โครงสร้างของเขาตรงนะครับ
ค่ะ อ๋อก็
ในการโหนแบบเนี้ยดีครับ
ค่ะ
ดีครับทำให้โครงสร้างเขาตรงขึ้น
เด็กก็จะไม่ค่อยหลังค่อม
อาถูกต้องนะครับแต่ไม่ได้กระตุ้นทำให้
ค่ะ
Epiphyseal มันโตขึ้นตามทฤษฎีของแรงดึงครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีเรื่องเกี่ยวกับบุคลิกภาพที่จะทำให้เด็กๆเพราะเดี๋ยวนี้เด็กๆจะชอบเดินหลังค่อม
ใช่ บางทีสะพายเป้นะเดินตัวเอียง
อืม
การบ้านเยอะหนังสือหนักประมาณนั้น ก็โหนอย่างงี้บ้าง
ยืดเส้น stretching ไปในตัว
ใช่ครับ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็เอาแค่พอสมควร <chuckles> ให้น้องๆ ต่อไป อันเนี้ยเยอะมากเด็กไทยตอนนี้การแบกของหนักมากๆจะทำให้เตี้ยอย่างนี้เวลาเราไปช้อปปิ้งถือของหนักๆเตี้ยไหมคะหมอ
<chuckles> ถ้าผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะเช้าๆสูงหน่อยเย็นๆก็เตี้ยหน่อยครับ
<laughs> <chuckles> แล้วถ้าเป็นน้องๆอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้ามันหนักมากๆคือถ้าเป็นกิจวัตรทั่วๆไปเนี่ยนะครับที่ร่างกายเรายังทำได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมว่ามันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ไม่เยอะ
อา
มันจะเยอะมากๆก็คืออย่างเช่นนักกีฬาที่ไปยกน้ำหนักแบบท่าที่เราได้เหรียญทองกันเยอะๆอะครับเห็นไหมครับ
อืม ค่ะอาแบบนั้น
ในท่าย กดัมบ์เบลขึ้นไปเหนือหัวอย่างงั้นเลยอย่างงั้นน่ะอันนั้นน่ะ
อืม
ไม่มีใครสูงสักคนเพราะอันนั้นเป็นน้ำหนักที่เกินครับเกินมาก
อา ถ่วงจนเกินไป
ๆ ใช่แล้วก็ทำซ้ำๆกันแต่ว่าลักษณะของการยกของอะไรพวกเนี้ยนะครับมันขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะทำให้เตี้ยไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าถามผมว่ามันอาจจะไม่จริงนะครับตรงนี้
ค่ะ
ไม่จริงทั้งหมด
ไม่จริงทั้งหมดแต่ว่าก็
ก็
ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าการแบกของหนักๆกระดูกน้องก็จะมีปัญหา
ระวัง อือฮึ
ค่ะ ข้อต่อไป จริงหรือเปล่าคะเด็กๆต้องนอนให้ได้เยอะๆ10ชั่วโมงบวกไม่งั้นจะเตี้ยโห10ชั่วโมงบวก
10 ชั่วโมงบวกมันเป็นในทฤษฎีเลยครับมันต้องการ10ชั่วโมงจริงๆ ต้องเป็นสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนตอนผมเด็กๆเนี่ย
<chuckles>
2 ทุ่มก็นอนแล้วครับอือฮึงั้นได้แน่นอน10ชั่วโมง
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้นอนเที่ยงคืนตื่น 6โมงเช้าเนี่ยยังไงก็ไม่ได้10ชั่วโมง
โอ้
นะครับก็ต้องบอกว่า
ไม่ได้หรอกค่ะเด็กติดออนไลน์
การนอนเนี่ย การนอนมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งอย่างที่เราบอกแล้วนะครับมีการกินการนอนการออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นการนอนก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
part หนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเรามองลึกเข้าไปการนอนเนี่ยที่เรากังวลก็คือ
ค่ะ
Growth Hormone กับฮอร์โมนตัวอื่นที่จะหลั่งออกมาในช่วงที่เราหลับสนิท
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรานอนได้น้อยเนี่ยอาจจะต้องนอนให้
ค่ะ
มีประสิทธิภาพคือหลับให้สนิท
อื
อืม
ม นอนยาวแต่นอนหลับไม่สนิทก็ไม่ดี
ก็ไม่ได้ช่วยมาก
คือนอนด้วยเวลาที่ค่ะ ควรจะให้เพียงพอแล้วก็หลับสนิทเหมือนแบบได้เต็มที่ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ไปที่ข้อต่อไปกันเลยค่ะ จริงหรือเปล่าคะเด็กๆเครียด เท่ากับส่งผลให้เด็กเนี่ยไม่มีความสูงขึ้น
อาจจะมีผลบ้างในทางอ้อมนะครับก็ต้องบอกว่าเวลาที่เรามีภาวะเครียดขึ้นมาเนี่ยระบบฮอร์โมนต่างๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ ค่ะ
นะครับมันอาจจะส่งผลทำให้ฮอร์โมนบางตัวที่จะเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายเนี่ยมันผิดปกติได้
อืม ค่ะ
อันนี้มันความเครียดของแต่ละคนมันวัดยากถูกไหมครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็บอกว่ามันก็อาจจะจริงบ้างนะครับแต่ว่าเรายังพิสูจน์ไม่ได้งั้นถ้าให้ดีก็อย่าให้เครียดมากก็แล้วกัน
ค่ะ อืม ค่ะ มันก็คือสารหลั่งฮอร์โมนต่างๆด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นต้องเป็นเคส
ใช่ใช่ครับ
by เคสของเด็กๆด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
ค่ะไปที่ข้อต่อไป จริงหรือเปล่าโอ้ข้อนี้เนี่ยเด็กไทยมากันเพียบจริงตอนนี้ การวางมือถือไว้ใกล้ตัว ขณะน้องๆหลับ ส่งผลต่อการหลั่งโกรทฮอร์โมนและการเพิ่มความสูง อุ๊ยอย่างนี้หนูวางทุกวันเลยนะ
<chuckles>
<laughs> จริงไหมคะคุณหมอ
อันนี้มีงานวิจัยอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่ามันมีคลื่นจะมีคลื่นที่ออกมาจากโทรศัพท์มือถือที่อาจจะรบกวนการหลั่งของ
เป็นเรื่องจริง
Growth Hormone หรือว่าฮอร์โมนตัวอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะวางใกล้ตัวครับ
อ๋อ เดี๋ยววันนี้เอาไปวางไว้หน้าห้องเลยค่ะ <laughs>
วางไว้ตรงโต๊ะข้างๆก็ได้ครับแต่ถ้าวางบนที่นอนอย่างเงี้ยอย่างเช่นคุยแล้วหลับไปเลยอย่างเงี้ยอย่างงี้ไม่ดีครับ
อ๋อเหรอเห็นไหม เนี่ยแสดงว่าเป็นเรื่องจริงมิน่าโกรทฮอร์โมนไม่ค่อยผลิตเลยช่วงนี้ <chuckles> คุณพ่อคุณแม่ต้องระวังนะคะอันนี้คุณหมอบอกว่าจริงค่ะ เอาไปที่ข้อต่อไป น้องๆผู้หญิงประจำเดือนมาเร็ว เท่ากับว่าหยุดสูงไหมคะ เพราะฮอร์โมนประจำเดือนมาแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยในผู้หญิงเนี่ยจะมีปัจจัยที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
ช่วง growth spurt ช่วง growth spurt อย่างที่บอกมันจะมีแค่ 1-2 ปีเป็นช่วงที่เราจะมีความสูงที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อืมค่ะ
ปีหนึ่งเฉลี่ย 6-8 เซนเลยบางคนก็มากกว่านั้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในผู้หญิงเนี่ย มันพอจะเดาช่วง growth spurt ได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนคือฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ย
อา
ถ้าเมื่อไหร่เขาหลั่งมาสมบูรณ์เนี่ยก็คือเป็นสาวเนี่ยก็คือประจำเดือนมาเนี่ยถือว่าระบบฮอร์โมนผู้หญิงสมบูรณ์เนี่ยนะครับไอ้ฮอร์โมนเอสโตรเจนอาจจะมีส่งผลทำให้ตัว
ค่ะ อา
growth plate มันปิดเร็วขึ้น
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประจำเดือนมาเร็วโอกาสหยุดสูงเร็วก็จะมีครับ
ม
แต่ก็ไม่เสมอไปไม่เสมอไป
ค่ะเหมือนกับค่ะ
เป็นแค่
อ๋อ ก็ไม่เสมอไป
ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเด็กคนนั้นเนี่ย
ค่ะ
epiphyseal plate เขาเนี่ยไวกับตัวเอสโตรเจนในร่างกายของเขามากน้อยแค่ไหนครับ
อืม มันแล้วแต่ปัจจัยในร่างกาย
แต่ว่า ถ้าถามทั่วๆไปเนี่ยในเด็กผู้หญิงเนี่ยถามว่าช่วง growth spurt จะมาเมื่อไหร่เนี่ยถ้าประจำเดือนมาปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในช่วงกลาง
ค่ะ
growth spurt แล้วครับแสดงว่าเหลือเวลาอีกไม่นาน
อืม อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่มีลูกสาวต้องเร่ง
ต้องเร่ง ต้องเร่ง
เพราะว่าไม่งั้นนะคะ ความสูงที่ยิ่งเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยนะ <chuckles> ต้องเพิ่มเร็วๆ <chuckles> ตัวนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ จริงหรือเปล่าคะคุณหมอคะ กินยาคุมทำให้กระดูกปิดเร็ว
คือ ถ้าถามว่ากินยาคุมทำให้ปิดเร็วเนี่ยมันยาคุมมันมีเอสโตรเจนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่กินยาคุมมันก็ อายุก็ต้องเยอะหน่อยแล้วล่ะครับ ส่วนใหญ่มันเลยช่วงประจำเดือนมาแล้วครับ
ใช่ <chuckles> อันนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าแค่ตัวประจำเดือนอย่างเดียวก็
อาจจะถามเผื่อคนแบบโตๆค่ะ
คือกินยาคุมมันก็ ทฤษฎีมันน่าจะผ่านไปแล้วล่ะครับ
นะคะ ประมาณนี้ อันนี้น่าจะแบบเป็นคนที่โตแล้วอยู่ในวัยทำงานแล้ว
อือฮึ
ก็น่าจะไม่กระเถิบมากไปเท่าไหร่แล้วค่ะ
ครับ
โอเค ข้อต่อไป ฉีดยาชะลอการเป็นสาว จะทำให้ลูกมีโอกาสสูงมากขึ้นไหมคะ อุ้ยมีแบบนี้ด้วย
อันนี้เนี่ยก็อันนี้เป็น option หนึ่งนะครับเวลาที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
เป็นลูกสาวแล้วลูกสาวเริ่มเป็นสาวตั้งแต่อายุสัก
ค่ะ
ถ้าจริงๆทางการแพทย์นะครับ ถ้ามีประจำเดือนก่อน8ปีเนี่ยถือว่าเป็นสาวเร็วส่วนใหญ่เราแนะนำให้
ค่ะ โตเร็วมาก
ฉีดฮอร์โมนเพื่อชะลอ เพื
อื่
อให้เอสโตรเจนเนี่ยมันยังไม่ออกมาเยอะมากนะครับให้เหมือนคนปกติ
ม อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าเวลาเป็นสาวก็คือว่ามันจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนในกระแสเลือดค่อนข้างเยอะ มันก็จะส่งผลกับ growth plate เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกมันก็ไม่แน่เสมอไปเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย
ค่ะ
ประจำเดือนมา10ขวบนะครับแล้วก็ฉีด
ค่ะ
มาเพื่อให้มันชะลอ
ค่ะ
ไปหยุดฉีดสัก11-12ขวบความสูงก็อาจจะไม่เพิ่มขึ้นมากก็ได้นะครับ
อ
เพราะมันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งเอสโตรเจนเป็นแค่ปัจจัยเดียวครับมันไม่ใช่ว่าเป็นทุกคน
ื ม ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่อันนี้ต้องแบบว่าระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าเรื่องร่างกายแล้วก็ฮอร์โมนเด็กผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว